ข่าวประขั้นแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ เก้า พฤษภาคมโดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงมุนโดเปิดเผยตราหมีติดต่อสปอร์ติ้งลิสบอนในการคว้าตัวโยเคเรชนะเมื่องานนี้มุนโดเดปอร์ติโบรายงานข่าวนะว่าแอตเลติโกมาดริดนะฮะเป็นอีกทีมที่ต้องการวิกเตอร์โยเคเรชกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนไปร่วมทัพโดยที่ระบุว่ามีการติดต่อในเบื้องต้นกันแล้วในขณะนี้ซึ่งแข้งไว้ฉกไปรายนี้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีสโมสรต้องการตัวอย่างสูงจากผลงานอันยอดเยี่ยมซีซั่นนี้กดไปแล้วมากถึง ห้าสิบสอง ประตูบวกกับ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบเก้า เกมรวมทุกรายการให้กับต้นสังกัดในครั้งนี้โดยหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเองก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนยู อาร์เซนอล เชลซี และก็นิวคาสเซิลต่างถูกคาดหมายว่าจะยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวมาร่วมทีมช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยเชื่อกันว่าทีมดังจากโปรตุเกสเองนั้นพร้อมจะเจรจาหากว่ามีข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เข้ามาโดยจากการรายงานของสื่อแดนกระทิงดุก็ระบุเลยนะว่าตราหมีเป็นอีกทีมที่อยากจะได้ตัวโยเคเรชมาร่วมทีมโดยเผยว่าทีมดังจากสเปนมีการสอบถามไปยังเบื้องต้นในครั้งนี้กันแล้วโดยตั้งแต่ที่ย้ายจากคณะของโคเวนทรีมาร่วมทีมโคเรโยเคเรชเนี่ยลงเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้วมากถึง เก้าสิบเก้า เกมรวมทุกรายการทำไป เก้าสิบห้า ประตูกับอีก ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะและผีไม่รู้จะได้ตัวเขาหรือไม่แต่ใจจริงนั้นอยากได้อยู่นะแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะจบเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงประธานเบติสวางแผนคุยผีรั้งแอนโทนีอีกหนึ่งปีจะได้ไหม เมื่อกันนี้ทางด้านของทางฝั่งเรอัลเบติสนะฮะวางแผนในการเจรจากับทางด้านของฝั่งแมนยูเพื่อจะเก็บทางด้านของฝั่งแอนโทนีไว้กับทางทีมเบกิโตต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลโดยอังเคลอาโบรประธานสโมสรเรอัลเบติสเปิดเผยนะฮะหลังทีมเบกิโตผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกซีซั่นนี้ว่าสโมสรวางแผนในการเจรจากับแมนยูเพื่อจะรั้งตัวแอนโทนีนะฮะ อยู่ต่อไปในฤดูกาลหน้าตามการรายงานของโกเป้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยชื่อของเขาเองได้รับการเสนอจากผู้ในการการกีฬาเพื่อที่จะพิจารณานะฮะมันเป็น แนวทางของมูลค่าที่ต่ำลงไปเพราะว่าแมนยูเองนั้นรับผิดชอบเรื่องเงินเดือนเกือบทั้งหมดเลยอาโรคนนี้ก็ได้กล่าวนักเตะต้องการจะมาอยู่กับทางด้านของเบติสมันเป็นการยืมตัวเพียวๆเลยก็ว่าได้มันถูกมากเลยนะสำหรับทางด้านของเรอัลเบติสและก็ไม่มีออปชั่นนะฮะในการเจรจาใดๆทั้งสิ้นในครั้งนี้ โดยงานนี้การรักษาแอนโทนีไว้นั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเป็นอย่างมากเรานั้นจะมีการประชุมกับทางด้านของฝั่งแมนยูเพื่อจะขยายสัญญายืมตัวออกไปอีกหนึ่งปีเพื่อที่จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ของนักเตะในครั้งนี้ได้มันขึ้นอยู่กับการมองเห็นแนวโน้มของนักเตะและก็แมนยูในครั้งนี้ว่าจะเป็นไปในทิศทางใด โดยแมนยูเองจะเป็นฝ่ายคัดกรองเกมก่อนจากการเจรจานักเตะก็จะเริ่มต้นขึ้นแต่ว่ากระบวนการนั้นยังอีกยาวนานเรียกว่านอกจากนี้แล้วตอนนี้นักเตะเองนั้นต้องการจะคว้าแชมป์กับทางด้านของเรอัลเบติสนะฮะ เมื่อถึงเวลาและก็ฤดูกาลสิ้นสุดลงเขาจะสามารถทำส่วนของตนเองได้หากว่ามีตัวเลือกที่เปิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาร์ในงานนี้ไรท์-ฟิลลิปส์นะฮะเชื่อสิงห์ไม่เสียหายในการซื้อซานโชในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะ ชอนไรท์-ฟิลลิปส์อดีตมิดฟิลด์คนดังชี้เลยว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมากมายเลยหากว่าเชลซีจะซื้อขาดจาดอนซานโชจากทางด้านของฝั่งแมนยูในช่วงเสมอนี้โดยแข้งทีมชาติอังกฤษเองนะครับผมมาเล่นกับทางด้านของสิงห์บรุษแล้วด้วยสัญญาการยืมตัวพ่วงซื้อขาดในราคาอยู่ที่ราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่ผลงานไม่เป็นที่น่าพอใจจนมีการรายงานออกมาว่าสโมสรพร้อมจะจ่ายเงินชดเชยจำนวน ห้า ล้านปอนด์เพื่อที่จะส่งตัวคืนทัพปีศาจแดงในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ แต่ใดก็ตามทางด้านของไรท์-ฟิลลิปส์เองมองว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยหากเชลซีจะซื้อขาดซานโชโดยเชื่อได้ว่าศักยภาพที่มีหากว่าเค้นออกมาได้ในครั้งนี้จะส่งผลดีกับสโมสรในครั้งนี้เป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าเชลซีเองนั้นจะซื้อผู้เล่นที่มีศักยภาพที่จะเป็นผู้เล่นและก็สามารถจะเป็นหรือว่ากลายเป็นผู้เล่นชั้นยอดเยี่ยมได้ไรท์-ฟิลลิปส์ก็ได้กล่าวเราทุกคนเองรู้สึกศักยภาพของเจดอนซานโชแล้วถ้าเชลซีทำงานแบบเดียวกับที่พวกเขาทำโดยปกติแล้วทีมจะเซ็นสัญญากับเขาเพราะรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งเคยได้เห็นกันมาแล้วแต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันไม่ช่วยอะไรเลยแต่ตอนนี้ก็คือเขาเองไม่เพียงแค่ทำประตูไม่ได้เท่านั้นแต่เขายังคงสร้างโอกาสได้ไม่มากมายพอในครั้งนี้กันอีกด้วยถ้าเชลซีเสี่ยงกับจำนวนผู้เล่นที่เขาเสี่ยงอยู่นั้นผมไม่คิดว่าเขาจะเลวร้ายอะไรนะเราเองก็รู้ดีนะว่าเขาแสดงอะไรมาให้ดูแล้วในเกมฟุตบอลและถ้าเขากลับมาได้คุณก็จะมีผู้เล่นชั้นยอดอยู่ในทีมในครั้งนี้ทันทีเลยนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูยังคงดีไม่พอนะครับผมในลีกโยโรพูดจริงไม่อวยหวังจะแก้ตัวด้วยแชมป์ยูโรปาลีกฟาดหน้าเลยนะเมื่องานนี้แมนยูยังดีไม่พอนะฮะเมื่อโยโรเองนั้นก็พูดจริงแบบไม่อวยเลยนะและก็หวังจะแก้ตัวด้วยแชมป์ยูโรปาในครั้งนี้ให้จงได้โดยงานนี้เบรนนี่โยโรนะครับผมกองหลังดาวรุ่งของแมนยูได้เปิดใจโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในเกมที่เอาชนะ แอตเลติกบิลเบาไป สี่ต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบชิงยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยสกอร์ เจ็ดต่อหนึ่ง ในครั้งนี้โดยเกมนี้โยโรเองทำแอสซิสต์ให้กับทางด้านของเมสันเมาส์ยิงประตูแรกซึ่งเป็นประตูตามตีเสมอให้กับแมนยูและก็เป็นจุดเริ่มต้นของการยิงถล่มในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะได้ชิงยูโรปาลีกแต่ว่าตลอดฤดูกาลนี้แมนยูกลับมีผลงานที่ย่ำแย่และก็กำลังเผชิญกับโอกาสที่จะจบอันดับต่ำที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของสโมสรโยโรจึงยอมรับเลยนะว่าเราจำเป็นต้องคว้าแชมป์รายการนี้ให้จงได้พวกเรารู้ดีนะว่างานยังไม่จบเราเองพยายามมีสมาธิต่อไปแต่คืนนี้เราต้องสนุกกับมันเพราะว่าเราจะชนะเมื่อถูกถามถึงสถิติไม่แพ้ใครในเวทียุโรปเองนั้นเขาตอบว่าพูดตามตรงผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันพวกเราทำได้ดีในศึกยูโรปาลีกแต่ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเองเรายังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะ ดังนั้นเราต้องหาสาเหตุว่าเกิดอะไรกันขึ้นผมคิดว่าการแข่งขันรายการนี้ช่วยให้พวกเรานั้นพัฒนาหลายด้านได้ดีขึ้นพรีเมียร์ลีกเองเป็นลีกที่โหดมากยุโรปเองก็เช่นเดียวกันแต่ฟุตบอลเองมันไม่เหมือนกันนะมันมีความหมายมากมายสำหรับพวกเราที่จะได้เล่นในยุโรปในฤดูกาลหน้าในศึกแชมเปี้ยนลีกซึ่งก็เป็นรายการที่ดีสุดในโลกเราจำเป็นจะต้องเล่นในรายการนั้นและเราเองจำเป็นต้องคว้าแชมป์รายการนี้ในครั้งนี้ให้จงได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทำแมนยูสลิ้นห้อยเลยนะบาเบเด้ชี้สกอร์ขาดเกินความเป็นจริงในครั้งนี้โดยกันนี้เออร์เนสโต บาเบเด้กุนซือของบิลเบาระบุเลยนะว่าสกอร์ที่ออกมานั้นมันไม่ได้สอดคล้องกับรูปเกมในความเป็นจริงเอาซะเลยแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าลูกทีมของตนเองนั้นก็พลาดในบางจุดจนโดนลงโทษอย่างเจ็บแสบในครั้งนี้ซึ่งเออร์เนสโต บาเบเด้เทรนเนอร์ของอาร์เอติกบิลเบาได้กล่าวบอกว่าที่จริงทีมของตนเองทำได้ดีในการเจอกับพนักของฝั่งแมนยูจนไม่ควรจะแพ้ด้วยสกอร์รวมมากถึงหนึ่งต่อเจ็ดด้วยซ้ำไปโดยในนัดแรกเนี่ยแมนยูบุกไปชนะบิลเบาไปถึงสามต่อศูนย์ถึงซานมาสเมชนะฮะทำให้นัดที่สองทีมจากแควนส์บาสเล่นได้ยากพอตัวซึ่งถึงแม้ว่าบิลเบาจะขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ว่าสุดท้ายก็มาโดนปีศาจแดงรัวไปสี่ลูกในช่วงสิบแปดนาทีสุดท้าย บาเบเด้เองเปิดเผยบอกว่าเราพลาดกันเกินเยอะเกินไปและว่าผลการแข่งขันมันก็ไม่ได้สะท้อนถึงรูปเกมในความเป็นจริงเอาซะเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในเกมนัดที่สองหรือว่าแบบนับรวมทั้งสองนัดก็ตามผลการแข่งขันมันก็ไม่ได้ตรงกับรูปเกมในความเป็นจริงเราทำให้แมนยูเจอกับปัญหาหนักพอสมควรมันไม่ใช่ว่าแมนยูเล่นได้แบบสบายๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในนัดแรกหรือว่านัดที่สองรูปเกมมันรู้สึกว่าสกอร์มันออกมาเยอะเกินไปเราต่อกรกับพวกเขาได้ดีนะแต่ว่าเราจำเป็นต้องทำให้ดีจนถึงท้ายที่สุดด้วยเพราะทีมเหล่านี้จะไม่ปราณีคุณเมื่อคุณพลาดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ